คือเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนมาเจอกันเหรอฮะ
Yes
ใช่
อ่าซึ่งเป็นแบบความคาดหวัง
ผมรอดูนี่อยู่อ่ะ
ก็คือฮะ
อาคาทา
อ๋ออีกปีหนึ่งเลยอ่ะ
แต่ก็มีอีกหลายเรื่องครับที่พี่สิงห์อยากดูอยู่เหมือนกัน
เอา ใช่ปะ พี่สิงห์จะไม่มาหาเราภายในปีนี้แล้วเหรอ
อ่า
สิ่งที่สิงห์พูดมานี่คืออีกปีนึงเลย
เนี่ยมาเวลมาก่อนเลย
ใช่เมื่อกี้ได้ยินคำว่าเอาอวตารใช่ไหมอีกปีหนึ่งเลย
อากาทาก็มาเวลนะ
แต่มันอีกปีหนึ่งเอาเอาเดดพูลก่อน
โอเค มาเดดพูลก่อนก็ได้
ได้ครับ
อ๋อโอเคเพราะว่าพี่สิงห์อีกปีหนึ่งเลยนะลูกแต่ว่ายังไม่เข็ดกับ Friends Screening นะยังแบบสนุกอยู่เนาะ
สนุก
เนาะ
โอเค
ครับ
โอ้สนุกมากครับสนุกมากเลยครับ
โอเค
ผมชอบเกมของ
พี่
ไม่เพราะตอนแรกพวกเราเกรงใจมากเพราะว่า
เอ ส เอฟมาก
อืม
เพิ่งเสร็จงานของน้องๆแล้วเรารู้ว่าต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆอะไรเงี้ยแต่น้องก็ยังมา
แล้วก็เป็นโควิดกันหลายคนด้วยครับ
ใช่ครับที่ว่างๆคือโควิดแตกนะครับผมไม่แต่จริงๆผมจังหวะมันพอดีมากเลยครับตัวผมเองอะรู้สึกว่า anxiety หนักมากตอนตอนที่ทำงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
พอมาดูนี้ก็รู้สึกว่าเออมีความปิ้งป่องอะไรบางอย่างครับผม
อ่า
อ่า ก็ถือว่า happy
ได้ค่ะ
ครับ happy มาก
เนาะมาด้วยกัน
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วเวลาที่เราชวนคือเราก็จะดูน้องก่อนว่าอยากดูหนังหรือเปล่าเพราะเราจะให้ถามเสมอเลยว่าเรื่องนี้อยากดูไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่านี่ก็คือตอบตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่าอยากดู
โอเค ใช่ อืม
อยาก ดูใช่ครับ
Inside Out สอง ก็เลยมีการล็อกคิวกันล่วงหน้าแบบนานมาก
ยาวนานใช่
ตอนนี้ขึ้นแท่น
แล้วก็จะล็อกคิวล่วงหน้ากับอวตารสองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบห้า
ล็อกไว้ให้ด้วยนะครับพี่มิ้นที่ผมอยากดูจริงๆอีกปีหนึ่งครับ
ได้
เรียกได้ว่าถือว่าเป็นหนังที่ขึ้นแท่น Favorite Movie ของสิงห์ทั้งสองภาคเลยทั้ง Inside Out หนึ่งและ Inside Out สอง
อ่า
อ่า โอเค อ่ะ
เฮ้ยโอเคโอเคดีใจที่ enjoy
เนาะแฟนๆ happy รอบหน้าก็มาอีกนะฮะ
เฮ้ยเราก็ต้องชมพี่มินไปดูคอนเขามาสนุกมาก
อ๋อขอบคุณครับ
เก่งมาก story มันแบบเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนอยู่ข้างบนก็เก่งมากนะ <laughs> แต่ค่ะก็หวังว่าแฟนๆสนุกไหมคะ enjoy เนาะ enjoy เนาะ
ตัดภาพมาจนตัว anxiety
หนักเลยใช่
เนื่องจากสองคนนี้เป็นสุดท้ายของ challenge ละ
อ่ะเราก็เลยจะ
เราก็เลยมีการสรุปคะแนนมาให้
อ่าโอเค
โอ้ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ เอาไปดูกันหน่อยครับ
เราตบมือกันเกรียวกราวค่ะ
โห
เฮ้ย
พี่ขอโทษนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
อย่าตัดรอนตัวเองดูดีไว้ก่อนยืดยืดไว้ยืดยืดยืดไว้
ฉันเป็นคนดี
ฝาก ฝาก ฝากไปบอกโอมด้วยว่าโอมโดนทำลายสถิตินะ
เออ
เออ เฮ้ยพี่คริส
เฮ้ย
พี่คริสก็แบบว่าพี่สามนะ
ครับผม
ใช่ใช่
โอเคครับโอเค
นี่
Singto มีอะไรจะบอกโฟร์ทไหม
เนาะ
เดี๋ยวไปปลอบใจเองครับ
เออ
โอเคโอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูสถิติคู่กันบ้างครับ
เฮ้ยยังไงเฮ้ยโอเคพี่สิไม่โลไม่โล
โอ้ยโอเค
เฮ้ย
ไม่โลโอเคแล้ว
โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่
โอเคโอเคโอ้
ไม่โล
ใกล้จิมมี่ซีสุดๆสุดๆเลยนะคะอ่
อ๋อโอเค
ต้องใกล้อยู่แล้วล่ะ
นิดเดียวเอง
า
ครับ
วินาทีเดียวเองเนาะ
เป็นปกติถ้าถ้าจะใกล้จิมมี่ซีเพราะว่าอายุไล่เลี่ยกัน
<laughs>
แรง อ้าวพี่จริงๆมันเป็น challenge สนุกสนุกเนาะพี่มินว่าเราทำเพื่อให้แบบว่าสนุกสนุก
สนุกครับสนุกครับ
enjoy enjoy กัน เย้ โอเค งั้นวันนี้นะคะขอบคุณคริสสิงห์มากๆเลยนะคะ
เย้ขอบคุณครั
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะหวังว่าจะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะ
บ เจอกัน
ขอพัดลมทีหนึ่ง
เธอขอมากไปนะครับ หยอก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 มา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 
ไอ้ประโยคนี้คุ้นๆนะ
ไม่รู้พี่ถามมาเปล่า
ถ้าถ้าเข้าไปส่องทวิตในวัน outing ก็จะเห็นอยู่ว่าขอมากไปนะครับ
<laughs> อ่าแต่ฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้ก่อน
อ่ะโอ เคมา
ขอบคุณนะครับทุกๆคนครับขอบคุณมากๆครั
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับครับ
บ จ้า
ดูเวลาไม่ใช่อะไรนะกำลังดูว่าเอห้างปิดยังเผื่อไปดูเกาหลีอีกรอบ
พรุ่งนี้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 
พรุ่งนี้ไม่ออกจากบ้านแล้วจ้า
ไปก่อนนะทุกคนเจอกันครับ สวัสดีครับ
ได้ครับกลับบ้านดีๆนะครับเห็นมีใครมีหลายคนบอกว่าพักโรงแรมด้วยใช่ปะ
อืมช่วงนี้อยู่ๆก็ฝนตกด้วยยังไงก็ดูๆกันด้วยนะครับ
ใช่ดิฉันตากผ้าเนาะ แห้งละบ้านผมมีเครื่องอบ
เราต้องรีบกลับนะ เพราะว่าเราต้องไปเกาะทองต่อ
อ๋อเออ
เราต้องลุยเกาะทองต่อ บ๊ายบายสวัสดีฮะ
โอเค ขอบคุณนะคะ